สงกรานต์บ้านเรา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่ สองศูนย์สี่ Joy Channel นะคะ หนูน้องปลื้มณัฐนิชาสุกิรันค่ะ ในช่วงนี้ใกล้ถึงเทศกาลวันสงกรานต์ หนูเชื่อว่าหลายๆคนก็เฝ้ารอช่วงเวลานี้อยู่ เพราะนอกจากจะได้เล่นน้ำแล้ว ยังเป็นช่วงวันหยุดยาวได้ไปใช้เวลาร่วมกับครอบครัว และยังเป็นช่วงที่ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนมากที่สุดของปี โดยเฉพาะช่วง เจ็ด วันอันตราย สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนของทุกปี เชิญรับชมแฟ้มภาพได้เลยค่ะ
สถิติอุบัติเหตุทางถนนวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับพบสาเหตุเกิดจากการดื่มแล้วขับร้อยละ ยี่สิบแปดจุดห้าสอง ครับขณะที่การขับรถเร็วเกินกำหนดก็ยังคงมีแนวโน้มสูงขึ้นนะครับคิดเป็นร้อยละ สามสิบเก้าจุดสามห้า ส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดยังคงเป็นรถจักรยานยนต์ร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด ครับ
จากวิดีโอข่าวที่ได้รับชมเมื่อสักครู่ น้องปลื้มมี สาม ข้อแนะนำในการใช้รถใช้ถนนในช่วงสงกรานต์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง สวมหมวกกันน็อกและคาดเข็มขัดนิรภัย สอง อย่าขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด สาม ห้ามดื่มของมึนเมาขณะขับขี่ เท่านี้ทุกคนก็จะขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วค่ะแต่ถ้าหากเพื่อนๆไม่ปฏิบัติตามก็จะมีความผิดทางกฎหมายดังนี้ค่ะ ไม่สวมหมวกกันน็อกขณะขับขี่รถจักรยานยนต์ ปรับ สี่ร้อย บาท ขับรถด้วยความเร็วที่กฎหมายกำหนด ปรับ ห้าร้อย บาท เมาแล้วขับจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท พักใช้งานใบขับขี่ไม่เกินกว่า หก เดือนค่ะ และที่สำคัญน้องปลื้มขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เวลาเราไปเที่ยวในที่สาธารณะ เราต้องไม่ทิ้งขยะและต้องดูแลรักษาความสะอาดด้วยนะคะ วันนี้หนูน้องปลื้มณัฐนิชาสุกิรัน ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่กับ สองศูนย์สี่ Joy Channel นะคะ สวัสดีวันปีใหม่ไทยค่ะ
ตรุษสงกรานต์เรากลับบ้านเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้าน้ายาย